มาตัดดูทุเรียนครับสังเกตต้นทุเรียนนะ แรงไม่แรง จะได้ออกหรือเปล่าครับสังกะสีกระท่อมนู้นจะพังแล้ว ท่อมที่ว่าจะไปนอนโอ้โห มาแรงมากครับลมนะครับ เพื่อนไม่รู้คืนนี้จะได้พาไปหรือเปล่าครับ เพื่อนเพื่อนพาเพื่อนเข้าไปดูข้างในเต็นท์นะครับ ส่วนมากผมก็ไม่มีอะไรหรอก เออที่นอนหมอนก็ไม่มี ก็จะใช้เปล นอนเรียบนะครับ นี่ เหมือนหน่อย ไม่มี แบบแบบนี้แหละครับ ปกติจะไม่นอนเต็นท์ฝรั่งนะครับผมจะนอนเปลข้างนอกมันมองเห็นแสงดาวแสงเดือนตรงนี้พาเพื่อนมาดูข้างในก่อน คนเรียบๆครับก็จะเอากระเป๋ามาวางข้างบนนี้เป็นที่นอนนะครับ แล้วก็ อาวุธ นอนไว้ตลอด โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาออกไป ทัวร์ไอ ป่าช้าเก่าครับว่ามีอะไรมั่งเดี๋ยวนี้เขาปลูกต้นไม้ต้นสักใส่แล้วนะครับ โอเคไปกัน โอ้ย นี่บรรยากาศดีครับเพื่อน หลังจากฝน ตกเสร็จเดี๋ยวจะ พาไป เดินชม ดอนปู่ตาครับดอนปู่ตาป่าช้าดอนปู่ตาที่เป็นป่าช้าเก่านะครับ เราจะไป เดิน ชมบรรยากาศ ว่ามันมีอะไรมั่งข้างใน บรรยากาศมันน่ากลัวไหมมีอาหารกินหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูครับ ความตื่นเต้น สวัสดีครับเพื่อนๆขอเวลา แป๊บครับ เดี๋ยวเพื่อนนี่เป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่กลาง นึกว่าจะมีอะไรนั่งอยู่ข้างบน ไม่มีครับผมไม่มี โอเคครับเข้าไปด้านในกัน ครับผม เสียงหมาหอนมาแล้วครับ นี่เป็นเวลาสี่ทุ่มพอดีครับ เพื่อนๆดูเสียงฟังเสียงหมาหอน มันจะเป็นสวนป่าหมดแล้วครับ ข้างบนนี้จะเป็นแนวบ่อน้ำ เดินต่ำๆต้องดูลาย ไม่ค่อยเห็นอะไรครับมันมืดครับ ผมจะปรับตะเกียงเป็นแบบ นีออนอยู่ครับ เอาเวลาปรับแป๊บหนึ่ง นี่ครับเป็นนีออนนะครับ เนี่ยถ้ามันชื้นๆงูสิงอะไรชอบนอนตามขบอย่างนี้นะ เฮ้ยชาวบ้านบุกรุกเยอะนะครับจากที่ป่าช้าก็กลายเป็นที่สาธารณะ เยอะเลย เดินก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ป่ามันรก มีปลาเข้าได้เรียนเข้าได้นะครับ นี่ติดเขาไม้ไปลำบาก อย่างนี้เดินได้หรือเปล่า มันจะเป็นบ่อหินสระน้ำ นะครับแมงกระเบื้อนอนอยู่ ธรรมชาติของเขาเขาก็จะกินยุงตอนเช้าครับ กินยุงเป็นอาหาร อ๋อนี่ครับถึงแล้วบ่อน้ำ ข้างล่างจะเป็นบ่อ ที่กบเขียดอยู่ แต่อย่าลงไปครับมันจะลื่น ขึ้นไม่ได้ ต้องระมัดระวังครับถ้าบ่อนี้สัตว์ชอบนอนอยู่ งูจะชอบนอนอยู่ตามเสาไม้เลื้อยนี่ครับ กลางคืนงูมันนอนไม่ลืมตานะครับไม่ปิดเปลือกตานะครับ ก็ ถือว่าสว่างนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวนี้มันไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนนะครับเขามาปลูกต้นไม้ปลูกไม้สัก ยางพาราใส่มั่งทำนามั่งนะครับ เป็นดอนปู่ตาครับเนี่ยเป็นที่ดอนปู่ตา นะครับ มันไปอยู่ มันก็ ไม่ได้มีอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ สวนใช่ไหมผมพาเพื่อนมาดูความเงียบสงบครับ สนามครับ เดี๋ยวพาเดินออกไป มันจะมีศาลพระภูมิเก่าๆอยู่ ที่ผมว่า ใครไม่ถูกครับ ไม่พาไปดูช่วงหัวค่ำถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปไปให้ดูนะ นี่ไม่เจอสัตว์ไม่เจอกิ้งก่า ศาลพระภูมิเก่าๆที่เขาทิ้งไว้อยู่อีกมุมหนึ่งด้านนู้นครับ ไปด้านหน้าครับที่เดินลำบากตรงนี้ครับ มันมีที่เดิน ใครมาหัวเราะอะไร หัวเราะฮ่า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 อะไร เออ ถูกหวยเลย มันยอดไม้ มันสงบหมดแล้วทุกนี้ แต่ก่อนพอได้หัวโกนกันมั่งแล้ว สมัยก่อน อย่างนี้ก็พอมีเสียงเขียดเสียงกบครับ ถ้าไม่คิดไปเองก็ไม่มีอะไร ต้องระวังที่สุดคือสัตว์สัตว์มีพิษที่มันอยู่ริมบ่อน้ำนั่นนะครับ สิ่งที่สำคัญ เวลานอนก็ให้นอนในที่โล่งแจ้งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี้ ไว้เจอกันรอบหน้าครับ มีโอกาสจะพามา เดินอยู่ครับผม สวัสดีครับ หมาหมาเริ่มเห่าแล้ว หมาชาวบ้านเลี้ยงไว้ตามทุ่ง ผมนึกว่าไฟอะไรครับในหมู่บ้าน พาเดินออกไปครับ เสียงหัวเราะอะไร ไม่มีเสียงหมาเหรอ มาแต่ไกล โอเคครับ